เจอนางพญาของต่อแล้วนะครับ วันนี้น่าจะได้เห็นนางพญาต่อนะครับ เพราะว่าเอามาทีเดียวทั้งรังเลย ยังไม่เจอ เดี๋ยวเราจะดูนางพญาของต่อกันทุกคน ยังไม่เจอ อยู่ตรงไหนเนาะนางพญาต่อตัวน้อยๆ มีหรือเปล่า เจอแล้วครับ เจอแล้วทุกคน เจอนางพญาของต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู นี่ครับทุกคน เห็นไหมครับ นางพญาต่อ ตัวใหญ่มากครับผม นี่คือนางพญาของต่ออานหรือว่าต่อหมอนนะครับ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะปล่อยขึ้นบนต้นไม้เหมือนเดิม อ้าว ขึ้นไปเลยครับ คุณหนู ตัวรังนี้ไม่สวยนะครับทุกคน ทุกวันที่ผ่านมา ต่อสวยมาก ต่อรังนี้ถือว่าไม่สวยที่สุด ดูครับตัวอ่อน ไม่ค่อยสวยนะครับ หรือว่าเขาอยู่ต้นไม้สูงหรือเปล่า ไม่สวยเลย เดี๋ยวเราจะเก็บใส่กระเป๋ากัน ตัวอ่อนร่วงเต็มเลย <coughs> วันนี้อากาศดีมาก ไม่ร้อนด้วย แต่เสียดาย ตอนรังเล็กไปนิดหนึ่งทุกคน รังเล็กรังเล็ก รังที่ไม่สวยที่สุดของฤดูกาลนี้นะครับ สำหรับต่อรังนี้ ทุกๆวันที่ผ่านมา สวยครับ อ้าวอ้าว ได้ของแปลกทุกคน นี่คือตัวอะไรครับเนี่ย ต่อกลายพันธุ์หรือเปล่าครับ ไม่เคยเห็นเลย ต่อกลายพันธุ์ <coughs> น้ำก็ไม่ได้เอาขึ้นมากินด้วย โอ้ยทีนี้ยุ่งเลย <coughs> คิดว่าต้นต่ำๆไงทุกคน ที่ไหนได้สูงเล็ก เจออีกแล้วหนึ่งตัวเนี่ยทุกคน ตัวอะไรครับ เขาไม่ใช่ตัวอ่อนต่อนะครับเนี่ย หลายตัวเลยรังนี้ แผ่นก็ไม่สวย แถมยังมีสัตว์ประหลาดอยู่ด้วย โอเค แต่งพอสมควร ใส่กระเป๋าลงไป อันนี้ อู้ เต็มเลย ไปไปเด็กๆ ขึ้นรังได้แล้ว ขึ้นรังได้แล้วครับ ตามมาด้วยแผ่นนี้ มีดต้องคมนะครับ เห็นไหมทุกคน ช็อต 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 ตัวอ่อนร่วงบนพื้นเต็มเลย โผล่ออกมาอีกแล้วทุกคนเนี่ย ออกมาอีกแล้ว ตัวอะไรอ่ะ ตัวอ่อนต่อเขาก็ไม่ใช่นะครับ แถมยังมีชีวิตด้วยทุกคน ดุกดิกดุกดิกไปมา หรือว่าเป็นเพราะมีไอ้ตัวนี่เยอะหรือเปล่า ต่อก็เลยไม่ค่อยสวย มีสัตว์ประหลาดเยอะมั้ง ตัวอ่อนต่อเราเลยไม่ค่อยสวยทุกคน สัตว์ประหลาดมากินตัวอ่อนของต่อเราหมด เจอตั้งสามตัวแล้วนะครับเนี่ย แผ่นสุดท้าย ปัดทิ้งเล็กน้อย ชอป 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 โอเค แผ่นสุดท้ายครับ